ช่วงนี้ก็จะมีการกรอกแบบสอบถามนะคะโดยเฉพาะการกรอกแบบในการให้ความช่วยเหลือในเรื่องอุทกภัยค่ะในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนั้นนะคะประชาชนก็แห่กรอกแบบคำร้องขอรับความช่วยเหลือของผู้ประสบอุทกภัยนะคะในช่วงฤดูฝนปี
ครับ
2567 จำนวนมากท่ามกลางสายฝนค่ะ ที่บริเวณตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองชาวชุมชนตลาดโต้รุ่งและบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงอำเภอเมืองปัตตานีต่างเดินทางเข้ามากรอกแบบคำร้องขอรับความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 เพิ่มเติมตามมติคณะรัฐมนตรีจำนวนกว่า 500 คนทั้ง 12 อำเภอท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีนายสุกรีแวมามะนายอำเภอเมืองปัตตานีพร้อมด้วยนายนิอนุวาสุไลมานนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อพบปะติดตามและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ต่างรู้สึกดีใจตื่นเต้นและขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้และจะนำเงินนี้ไปซื้อของเครื่องใช้ภายในบ้านที่จำเป็น
นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีกล่าวว่าวันนี้นายอำเภอเมืองปัตตานีพร้อมด้วยตนเองและเจ้าหน้าที่ลงมาติดตามจุดการช่วยเหลือเยียวยานะครับเนื่องจากประชาชนได้รับความเสียหายเต็มพื้นที่ทั้งจังหวัดโดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองในทุกจุดส่วนวันนี้ครับเป็นการเริ่มรับแบบฟอร์มการเยียวยาโดยเทศบาลก็จะประสานไปยังอำเภอแล้วก็แยกจุดทำงานกันชัดเจนเพื่อรับแบบคำร้องการเยียวยาซึ่งเทศบาลจะรับแบบฟอร์มเบื้องต้นครั้งแรกในวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม รวม 2 วัน เพื่อจะนำข้อมูลเข้าสู่ระบบจนกว่าจะครบทุกครัวเรือนนะครับขอให้ผู้ได้รับผลกระทบเตรียมเอกสารประกอบการลงทะเบียนให้พร้อมเพื่ออำนวยความสะดวก ในการดำเนินการสามารถติดต่อก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่ 073 420 527 ซึ่งเป็นเบอร์ของกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองปัตตานีครับ